พี่น้องชาวราศีธนูครับ 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 คือจุดเด่นเรื่องของการงานโอกาสเปลี่ยนแปลงการงานโอกาสที่ท่านจะได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้นโอกาสของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ดีเยี่ยมนะครับรวมทั้งโอกาสใหม่ๆหลายเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีธนูใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตก็อย่าพลาดนะครับมาดูกันได้รับเอาข้อคิดเอาแนวทางชีวิตไปปรับใช้เพื่อที่ท่านจะได้ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีธนูใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของ การงานกันนะครับเส้นทางการงานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 ในเรื่องการงานคือ 1 ถ้วยนะครับ 1 ถ้วยคือบรรยากาศ ที่ดีนะครับบรรยากาศดีการติดต่องานการเจรจาธุรกิจหรือว่าการที่จะทำงานร่วมกับใครก็ตามมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับบรรยากาศใหม่ๆรองานได้งานรอความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นก็จะดีขึ้นโลกสดใสขึ้นชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีอารมณ์ก็ดีจิตใจก็ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการงานเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็ขยับมาเป็นลูกหลานบริวาร ในวงจรชีวิตของชาวราศีธนูในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนี้ดีเปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับมีความหมายมีความรื่นเริงมีความสดใสมีการเจอหน้าคนเยอะๆมีกิจกรรมมีความร่าเริงนะครับลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาทำให้ ชีวิตของชาวราศีธนูนะครับมีคุณค่านะครับมีความมั่นคงมีความสุขรุ่งเรืองเต็มที่ในช่วงนี้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานนะครับมาดูว่าเป็นอย่างไรเป็นราชา ราชาไม้เท้านะครับคือเรื่องของการงานที่จะโดดเด่นขึ้นนะครับอันนี้มาสู่จุดของการงานเต็มๆนะครับบทบาทของท่านก็จะก้าวหน้าขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเรื่องของการงานขอความช่วยเหลือได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับนี่คือช่วงเวลาที่ดีเติบโตมั่นคงเปลี่ยนแปลงก้าวหน้ารุ่งเรืองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Justice นะครับ Justice จริงๆเป็นเรื่องของสัญญานะครับเรื่องของการทำนิติกรรมเป็นเรื่องของข้อตกลงใหม่ๆเรื่องของการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทนะครับพอมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินนั่นคือโอกาสของชาวราศีธนูที่จะได้แก้ไขสัญญาเกี่ยวกับการเงินที่ไม่ดีนะครับที่มีข้อผิดพลาดหรือว่าที่ไม่เป็นธรรมนะครับก็มีโอกาสที่จะจัดการแก้ไขและมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ดีเยี่ยมนะครับรวมทั้งท่านจะได้รับสัญญาเกี่ยวกับการงานที่เชื่อมโยงถึงการเงินใหม่ๆที่ดีขึ้นด้วยนะครับใครที่รอโอกาสแบบนี้นะครับเหมาะในการที่จะไปเจรจาเรื่องของการเงินนะครับในการที่จะขอเครดิตสินเชื่อทั้งหลายทั้งปวงหรือไม่ก็ประนีประนอมหนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็เริ่มต้นดีมากในเรื่องของการเงินรายรับรายได้เริ่มหมุนเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น8ดาบนะครับนี่คือข้อผูกมัดในเรื่องของสัญญาในเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับสัญญาทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละซึ่งก็เข้าไปถึงเรื่องของ justice ที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขสัญญาธุรกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่รู้สึกว่าไม่ดีในเรื่องของการเงินให้กลับมาอยู่ในร่องรอยที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องหนักแน่นใจเย็นๆในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น1ไม้เท้านะครับในโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆดีเยี่ยมนะครับในเรื่องของรายได้การเงินรวมทั้งกิจกรรมหรือว่าธุรกิจอื่นๆที่จะเชื่อมโยงถึงเรื่องของการเงินนะครับก็จะส่งผลให้สถานะการเงินของชาวราศีธนูมีความมั่นคงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวสำหรับชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น3ถ้วย3ถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆนะครับมีความสุขมีความเพลิดเพลินมีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับคนที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะมีงานแต่ง งานดีๆงานมงคลสมรสในช่วง3เดือนต่อจากนี้ไปนะครับท่านมีโอกาสมากที่จะได้รับสิ่งนั้นนะครับมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักครอบครัวคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องส่วนที่2ในเรื่องของความรักนะครับเป็น6ดาบ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับสำหรับท่านที่มีอุปสรรคในเรื่องของความรักไม่เข้าใจซึ่งกันและกันขัดแย้งหรือว่าอกหักนะครับมีโอกาสดีในการที่จะคลี่คลายปัญหาเรื่องของความรักแล้วก็มีโอกาสในเรื่องที่ท่านจะสมหวังได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของการแข่งขันแต่ว่าเป็นการแข่งขันในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะครับคือบทบาทของคนในครอบครัวผู้นำสามีภรรยาก็จะมีโอกาสดีในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะได้รับตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความรักครอบครัวของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาครับเราจะมาดูเรื่องของอุปสรรคเรื่องทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาสำหรับชาวราศีธนูนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือชาริออตนะครับ ชาริออตคือบทบาทของการเปลี่ยนแปลงและมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับท่านสามารถที่จะสร้างอนาคตตัวเองได้ในช่วง3เดือนต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับบางคนก็เดินทางไกลๆไปต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อสร้างงานติดต่องานเจรจาตกลงทำธุรกิจต่างๆได้ดีขึ้นรวมทั้งเปลี่ยนแปลงงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นย้ายงานย้ายตำแหน่งหรืออะไรดีๆขึ้นนะส่วนนี้คือการเริ่มต้นสานต่อและก็บุกเบิกสิ่งใหม่ๆก็จะสร้างความมั่นคงให้กับท่านได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสดีสำหรับคนที่รองานนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้งานทำตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปนะครับมีความมั่นคงขึ้นหรือไม่คนที่รอคอยตำแหน่งงานอยากจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะได้รับโอกาสนะครับการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดมีผลประกอบการมีกำไรนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเริ่มต้นใหม่ๆก็จะดีเช่นเดียวกันความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะสมหวังนะครับนี่คือส่วนที่ดีในทิศทางชีวิตของชาวราศีธนูครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขนะครับเป็น1ดาบนะครับถือว่ามีพลังสติปัญญามีความรู้ความสามารถมีความเข้มแข็งเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านอุปสรรคและก็เริ่มต้นใหม่เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูเป็น7ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือเรื่องของความคิดนะครับคือบางคนอาจจะตกอยู่ในภวังค์ความคิดสับสนเป็นบางช่วงบางเวลานะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีทางเลือกว่าท่านต้องลงมือทำมุ่งมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปเปลี่ยนความคิดให้เป็นงานเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความสำเร็จได้นะครับนั่นคือโอกาสของท่านครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีธนูใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับเรื่องของการงานท่านจะโดดเด่นขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์บางคนมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการย้ายงานมีการเดินทางมีการที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆเข้มข้นเข้มแข็งสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็จะประสบความสำเร็จความรุ่งเรืองได้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องของการงานขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้บรรยากาศดีลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานเติมเต็มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับการเงินของท่านนะครับมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเงินสัญญาการเงินที่ไม่ดีเรื่องของการที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆดีขึ้นนะครับการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาตกลงเกี่ยวกับธุรกิจการเงินก็จะส่งผลให้ท่านได้เริ่มต้นมีรายรับมีรายได้แก้ไขความไม่ถูกต้องให้ดีขึ้นและก็สร้างโอกาสใหม่ๆมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีสมหวังนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักมานานๆก็จะพบกับโอกาสดีนะครับสมหวังมั่นคงขึ้นหรือไม่ก็จะมีเรื่องของงานแต่งงานมงคลเกี่ยวกับความรักมีคนมาร่วมงานกันเยอะๆเข้ามามีแฮปปี้นะครับในช่วงนี้ความสุขเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของโอกาสทิศทางนะครับคือเปลี่ยนความคิดให้เป็นงานสร้างจินตนาการได้แต่ก็ลงมือทำแล้วตัดสินใจมุ่งมั่นก้าวหน้าไปแล้วท่านก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้งานจะดีขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นและการเงินก็จะตามมามีความมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับและความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่สมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีธนูใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางของการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีธนูทุกคนนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ